สวัสดีครับ นักดนตรีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่ถึงพันนะครับเป็น อุปกรณ์ที่เรา น่าจะต้องใช้ ในยุคนี้นะครับ ก็คือตัว ear นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งแบบ wireless และแบบนี้นะครับ แบบใช้สาย ก็คือ wireless ผมก็มี อยู่แล้วนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็เลยสั่งสายมาดูครับ แบบใช้สายมาดูไว้เป็นสำรอง ก็คือตัวนี้ยี่ห้อ G-mark พอดีไปเห็นใน Music Arm นะครับ เปิดไปเจอใน Facebook ก็เลยลองสั่งดูนะครับ เห็นเขาว่ามันเบาแล้วก็ใช้ได้โอเคนะครับ ก็นี่ครับรุ่น P3 นะครับ ก็จะมีปุ่ม volume ให้ครับ ปิดเปิดตรงนี้แล้วก็หูฟัง นะครับ ตัวเครื่องน่าจะทำจากอลูมิเนียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เบามากเลย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแจ็คแบบ combo นะครับ แจ็คกับ combo ก็คือใช้ได้ทั้ง TS TRS แล้วก็ XLR นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นใช้แบต แบบภายในนะครับ ก็คือชาร์จได้ นะครับ ใช้ไฟ ที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยนะครับ 5 โวลต์นะครับ ชาร์จ แต่ว่าผมไม่ได้แน่ใจว่า มันใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ เพิ่งได้มา แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสเตอริโอโมโนนะครับ ตรงนี้ก็ออกแบบมาดีนะครับ เพราะว่า มันอยู่ด้านในครับ เวลาเราเหน็บ ear หรืออะไรเราเสียบตรงเนี้ย มันจะได้ไม่เลื่อน ไม่ได้ไปกดไปโดน ก็คือเขาจะ สวิตช์จะอยู่ด้านในเนี่ย ผมใช้ปลายเล็บจิกตรงนี้ก็คือไม่โดนนะ คือต้องหาอะไรแหลมๆไปทิ่ม นั่นแหละ เวลาเปลี่ยนโหมดเอานะครับ ผมก็ตั้งเป็นสเตอริโอปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่า เอฟเฟกนะครับ ต่อ Output Effect มาครับ เข้าลำโพงบลูทูธปกติทั่วไปนะครับ ให้ฟังเสียงจากลำโพงบลูทูธเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาตัด สลับที่ G-mark นะครับ ก็คือเอาสัญญาณจากเอฟเฟกนั่นแหละครับ มาเข้าตัว ear ตัวนี้ แล้วก็เอาจาก output ตรงหูฟังนะครับ เข้าโทรศัพท์ให้ฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ลองมาฟังกันดูครับ อีกอย่างหนึ่ง มันโอเคตรงที่ว่าอะไรนะ ราคานี้นะครับ แถมเคสมาให้ด้วย นี่ ผมก็เลยนี่ เอามาใส่รวมกันหมดเลย หูฟัง ผมก็ธรรมดาครับ หูฟังพี่ตูน เซเว่น300 กว่าบาท ก็ยังใช้อยู่ นะครับ ใช้มา2 ปีแล้ว แล้วก็ นี่ครับ ear ก็ ใช้ยี่ห้อนะครับ Ear Wireless ก็ใช้ผมใช้ของไม่ได้แพงอะไรครับ พอทำงานได้แล้วก็ ตัวนี้ครับ XY Wireless A58 นะครับ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างครับ แต่เอาจริงๆมือกีตาร์ก็ไม่ค่อยชอบ ใช้ wireless หรอกครับ เพราะว่าต้องการชอบเสียงสาย เสียงจากสายมากกว่า นอกจากบางงานก็บางร้านก็ถึงจะใช้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็มารวมกันหมดเลยทีเนี้ย ใส่ในเคสนี้ พอดีเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองให้ฟังนะครับว่า เสียงที่จากผ่านลำโพงกับ ตัดเข้ามาใน G-Mark แล้วเข้าโทรศัพท์แล้วเป็นยังไงครับลองไปฟังกันดูครับ มาถึงคลิปทดสอบกันแล้วนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง เสียงจากลำโพงบลูทูธนะครับ ก็คือต่อมาจาก Output LR นะครับ นั่นแหละครับ จาก Multi Effect นะครับ เข้านี่เลย แล้วก็เดี๋ยวตัดมาที่ G-Mark นะครับ แล้วก็ G-Mark Output เนี่ยนะครับ เป็นที่เป็นหูฟังนะครับ เราจะต่อ เข้ามาที่ เป็นอะแดปเตอร์แจ็คใหญ่นะครับ เข้าตัว Joyo Momic ตัวนี้นะครับ Momic Cap ตัวนี้แล้วก็ ต่อออกมาเข้าโทรศัพท์นะครับ เรามาฟังเสียงสลับกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับนั่นคือให้ฟังเทียบว่าถ้าในหูฟังก็คือจะได้ยินแบบนั้นแหละครับ ในหูฟังเราก็ถ้าเราใส่เข้าไป ส่วนคุณภาพหูฟังก็แล้วแต่ เกรดนะครับที่เราได้ยินนะครับ อันนี้จะเทียบให้ดูนะครับ แล้วเราฟังเสียงจากตัว ลำโพงบลูทูธก่อน เสียงคลีนนะครับ ตัดมาที่ เข้า G-Mark นะครับ เสียบไปแล้วเราก็สาย Type C นะครับ เข้าโทรศัพท์เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เทียบเสียงกันแล้วระหว่าง ออกลำโพงนะครับกับ ใช้ ear นะครับ ต่อเข้า G-mark นะครับ สาย Output Effect ต่อเข้า G-mark นะครับ ก็ผมจำลองโดยที่ ตรงนี้ที่จริงต้องต่อหูฟังเรานะครับ แล้วก็ เอาหูฟังออก Joyo Momic Cap นะครับ แล้วก็เข้า Type C ของโทรศัพท์เลยนะครับ ก็ ทดสอบคร่าวๆรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ของในราคานี้นะครับ 711 บาทก็เสียงได้ประมาณนี้ก็ผมถือว่าโอเคนะสำหรับผม แล้วเบามากด้วย แถม นี่มีเคสให้ด้วย คือเคสที่จริงมันมาแบบแค่นี้เอง แล้วผมก็นี่นะ ใส่นี้เข้าไปอุปกรณ์ผมพอดีเลย wireless โป๊ะ ฮะ กับ ear wireless อีกตัวหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่ง หูฟังนะครับ พอดีครับ แล้วก็ปิด หูฟังไอ้ เคสแบบ Kevlar ด้วยนะ นี่ครับ เท่านี้ครับ ยาวเท่า ฝ่ามือหนึ่งนะครับ นี่ฮะ โอเค จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณที่ รับชมกันครับ สวัสดีครับ